ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียขึ้นมามีบทบาทในการเป็นฐานการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก ด้วยเม็ดเงินลงทุนหลายแสนล้านบาทจากค่ารถยนต์ต่างๆ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน ซึ่งกุญแจแห่งความสำเร็จก็คือ การดำเนินนโยบายเชิงรุกในการเข้าไปเจรจากับผู้บริหารระดับสูงสุดของค่ายรถยนต์ต่างๆ โดยรัฐบาลของอินโดนีเซียเอง ซึ่งผู้ที่มีบทบาทสำคัญก็คือตัวประธานาธิบดีโจโควิโดโด ซึ่งมีรายงานข่าวมาหลายต่อหลายครั้ง ถึงการเดินทางไปเจรจาต่อรองในต่างประเทศด้วยตัวเอง แต่ก็ยังมีบางค่ายรถยนต์ที่มีข่าวความเคลื่อนไหวมานาน แต่รัฐบาลอินโดนีเซียก็ยังไม่สามารถปิดดีลลงไปได้ ค่ายรถยนต์ที่ว่าก็คือ Tesla ซึ่งล่าสุดในรายงานความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่สุด ตั้งแต่ที่รัฐบาลอินโดนีเซียได้เริ่มเจรจากับบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริการายนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย โจโควิโดโด ได้พบปะกับอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla ณ ฐานปล่อยจรวด SpaceX ที่รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งมัสก์ได้ใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมง ในการพาวิโดโดเข้าชมโรงงานผลิตจรวดของ SpaceX แห่งนี้ โดยเนื้อหาในการพูดคุยเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ โดยก่อนหน้านั้นทั้งคู่ได้เจรจากันในเรื่องของความเป็นไปได้ในการลงทุนเกี่ยวกับการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้แร่นิกเกิลเป็นส่วนประกอบสำคัญในประเทศอินโดนีเซีย สื่อดังอย่างรอยเตอร์สได้รายงานว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนผู้แทนของเทสลาได้ไปเยือนประเทศอินโดนีเซียเพื่อเจรจากับรัฐบาลเกี่ยวกับการลงทุนผลิตแบตเตอรี่ที่นั่น ซึ่งมัสได้แถลงว่ามีความเป็นไปได้ในหลายทางที่จะมีความร่วมมือกันเกิดขึ้น เนื่องจากอินโดนีเซียมีศักยภาพอย่างมากในการเป็นฐานการลงทุน ซึ่งประธานาธิบดีวิโดโดต้องการให้เทสลาเข้าลงทุนในประเทศอินโดนีเซียในด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่จากแร่นิกเกิลเป็นส่วนประกอบ และยังได้เชิญชวนให้มัสสร้างฐานการปล่อยจรวดในอินโดนีเซียอีกด้วย หลังจากที่มีการพบปะพูดคุยกันแล้ว วิโดโดยังได้เชิญมัสไปเยือนประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย ซึ่งสื่อท้องถิ่นได้รายงานว่า วิโดโดเปิดเผยว่า มัสคาดหวังที่จะไปเยือนอินโดนีเซียได้ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึง ซึ่งประธานาธิบดีของอินโดนีเซียได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน G ยี่สิบ Bali Summit ในช่วงนั้น ซึ่งเป็นการประชุมสุดยอดของชาติเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ สิบเก้า ชาติ ร่วมกับสหภาพยุโรป ซึ่งรวมถึงชาติสำคัญอย่างจีนและรัสเซียอีกด้วย การประโคมข่าวจากทางฝั่งของ Tesla และรัฐบาลอินโดนีเซียเกี่ยวกับการพบปะในครั้งนี้ น่าจะเป็นการส่งสัญญาณว่า มีความเป็นไปได้สูงว่าในอีกไม่นาน ทั้งสองฝ่ายจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ซึ่งส่งผลให้อินโดนีเซีย กลายเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ที่สำคัญของโลกในอีกไม่ช้า
Memang Elon uh, super genius, udah.
Elon, any thoughts about the President Jokowi visits today to your company today?
Uh, sure. Well, well, I'm very excited about the future of Indonesia, um, and uh, I've, I'm really uh, fired up by like uh, uh, people in Indonesia, Indonesia seem very uh, optimistic and positive about the future, which is awesome. Um, and um, so I think Indonesia has tremendous potential, um, and I think uh, it, uh, we're gonna look closely from, from a Tesla and SpaceX standpoint to try to do some uh, partnerships in Indonesia. Uh, and I think, uh, but I think, you know, I, I'm just, I'm really fired up by how fired up uh, you all are. <laughs>
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ